AKABEKO Leather Craft สวัสดีครับ อุปกรณ์ที่ทางคลับจัดไว้ให้ก็มีทั้งหมด สาม ชุดด้วยกันนะครับ จะมีอุปกรณ์ทั้งของไทยของจีนของไต้หวันและของญี่ปุ่นนะครับ โดยส่วนมากทางคลับก็จะใช้อุปกรณ์ญี่ปุ่นเป็นหลักนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ญี่ปุ่นเนี่ยจะมีคุณภาพและมาตรฐานที่สูงนะครับ แต่เราก็จะมีแนะนำอุปกรณ์ไทย ไต้หวัน จีน ที่คุณภาพโอเคพอใช้ทำงานใช้ฝึกฝนในช่วงแรกได้นะครับ และราคาก็ไม่สูงมากนะครับ แต่ว่าก็จะมีอุปกรณ์บางตัวนะครับ ที่มันจะเกี่ยวข้องกับความละเอียดมากๆ อุปกรณ์พวกนี้เราก็จะแนะนำให้ใช้เป็นของญี่ปุ่นไปเลยนะครับ อุปกรณ์ทุกตัวที่ผมแนะนำผมลองใช้หมดแล้วนะครับ จึงกล้าแนะนำ ถ้ามีอุปกรณ์ของไทยของไต้หวันของจีนตัวไหนที่ผมไม่ได้แนะนำก็ไม่ได้หมายความว่ามันไม่ดีนะครับ ต้องไปทดลองใช้กันเอาเองนะครับ ที่ผมไม่ได้แนะนำเนี่ย เพราะว่ามาตรฐานการผลิตที่ไม่ค่อยสูงมากนะครับ บางทีมีคนไปซื้อมาใช้ก็อาจจะใช้ได้นะครับ แต่ว่าพออีกคนนึงไปซื้อมาก็อาจจะใช้ไม่ค่อยได้นะครับ ผมเลยไม่กล้าแนะนำสักเท่าไหร่นะครับ ผมขอแนะนำตัวที่ผมมั่นใจจริงๆดีกว่าว่าคุณภาพโอเคพอใช้ได้นะครับ เหตุผลของผมในการจัดอุปกรณ์แต่ละชุดก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าครับว่าแต่ละชุดจะมีอะไรบ้าง ในชุดใหญ่นะครับก็จะเป็นชุดที่เน้นคุณภาพ อุปกรณ์ก็จะค่อนข้างครบแล้วเริ่มทำงานได้เลย มีเพียงไม่กี่อย่างที่ต้องไปซื้อเพิ่มเติมนะครับ ในชุดใหญ่นะครับก็จะมีส้อมสองมิลหนึ่งชุดนะครับ มีหนึ่งขา สองขา แล้วก็สี่ขานะครับ ส้อมของญี่ปุ่นเนี่ยเนื้อเหล็กจะมีความแข็งแรงนะครับ ระยะระหว่างรูก็จะเท่ากัน ขนาดและองศาแต่ละขาก็จะเท่ากันนะครับ ตัว อ นะครับ ไดมอนด์ อันนี้เป็นตัว อ กลมนะครับ ตัวเจาะรูระยะสี่มิลนะครับ แล้วก็ระยะสองมิล เข็มของญี่ปุ่นขนาดกลางนะครับ หนึ่งแพ็คจะมีห้าอัน ตัวเข็มจะมีความแข็งแรง ส่วนที่เป็นรูก็จะเล็กนะครับ เวลาที่เราเย็บงานเนี่ย มันจะทำให้เราเย็บได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ทำให้รูตรงกระเป๋าเนี่ยขยายใหญ่ขึ้นนะครับ ตัวตีเส้นแบบปรับระยะได้นะครับ ขาทางขวาเนี่ยจะยาวกว่านิดนึงนะครับ ทำให้เวลาที่เราตีเส้นขอบงานของเราเนี่ย มันจะไปเกี่ยวอยู่ที่ขอบสักนิดนึงนะครับ มันทำให้หลุดยากขึ้นนะครับ ไม้พลาสติก ที in วัน นะครับ สามารถแกะหัวได้นะครับ มันจะมีประโยชน์หลักๆอยู่สามอย่างนะครับ อย่างแรกก็คือ ตรงปลายมันนะครับ เวลาที่เราทำงานเสร็จอย่างแบบนี้นะครับ เราจะเอาไว้แกะพวกเศษกาวข้างๆนะครับ นะครับ ทำแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็เอาไว้ขัดขอบได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ขัดขอบ แล้วก็ตรงร่องตรงนี้เอาไปขัดขอบได้ครับ เนี่ยนะครับ ตรงร่องตรงนี้ มันจะมีทั้งหมดสามระยะนะครับ คือ สองมิล สามมิล แล้วก็ห้ามิลนะครับ ตัวนี้ก็เอาไว้ตีเส้นได้เหมือนกันนะครับ แต่ก็จะตียากกว่าหน่อยนึงนะครับ แต่ก็พอใช้ได้นะครับ ตีเส้นไว้สำหรับเย็บอย่างเงี้ยนะครับ ไม้พลาสติกทากาวนะครับ ขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร คัตเตอร์นะครับ อันใหญ่ แล้วก็อันเล็กนะครับ ต้องใช้สองตัวเลยนะครับ อันใหญ่เนี่ยเราจะเอาไว้ตัดพวกเวลาที่หนังหนาๆนะครับ ผมแนะนำให้ใช้เป็นใบมีดแบบสีดำแบบนี้ด้วยนะครับ ลองไปหาซื้อกันได้นะครับ ใบมีดสีดำแบบนี้ มันจะแข็งแรงมากๆครับ เอาไว้สำหรับตัดหนังหนาๆโดยเฉพาะ ส่วนคัตเตอร์อันเล็กก็เอาไว้สำหรับตัดตรงจุดที่มันต้องใช้ความประณีตมากๆนะครับ ที่ขูดขอบหนังนะครับ เอาไว้ลบเหลี่ยมตรงขอบหนังนะครับ ตัวนี้ของผมด้ามสีดำเนี่ยมันจะเป็นตัวโปรนะครับ ราคามันจะอยู่ที่พันกว่าบาท ส่วนตัวที่ผมจัดเป็นเซตให้เนี่ยหน้าตาก็แบบนี้นะครับ แต่จะเป็นด้ามสีน้ำตาล จะเป็นตัวธรรมดาราคาอยู่ที่ห้าร้อยกว่าบาทนะครับ แต่ก็ใช้งานได้ดีเหมือนกันครับ ต่างเพียงแค่ตัวเนื้อวัสดุนิดหน่อยเท่านั้นครับ ต่อไปก็เป็นที่ลับตัวขูดขอบนะครับ จะเป็นแท่งเหล็กแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวกระดาษทรายให้นะครับ มีเบอร์แปดร้อยกับ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ เวลาใช้ก็ใช้เริ่มจากแปดร้อยก่อนนะครับ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ วิธีการลับก็จะประมาณนี้นะครับ ให้เอากระดาษทรายนะครับ หุ้มกับตัวเหล็กไว้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ น้ำมันนะครับ ชโลมสักนิดนึงก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ตัวที่ขูดขอบนะครับ ลูดถอยหลังมาอย่างนี้นะครับ ให้เริ่มจากกระดาษทรายเบอร์แปดร้อยก่อนนะครับ พอเสร็จปุ๊บแล้วก็ ทำเบอร์ หนึ่งพันสองร้อย อีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไปก็เป็นไม้ขัดขอบตัวนี้นะครับ ตัวเนื้อไม้นี่จะมีความมันนะครับ ขัดขึ้นเงาง่ายนะครับ แล้วก็มีขี้ผึ้งนะครับสำหรับเอาไว้รูดได้นะครับ ต่อไปก็เป็นแว็กของยี่ห้อโคลัมบัสนะครับ ตัวนี้เอาไว้สำหรับขัดขอบโดยเฉพาะนะครับ ต่อไปก็เป็นผ้าขัดขอบนะครับ เอาไว้สำหรับขัดขอบงานนะครับ ทำให้เงาขึ้นนะครับ แล้วก็ ขัดผิวหนังได้ด้วยนะครับทำให้ผิวหนังก็เงาขึ้นด้วยนะครับ เวลาใช้เนี่ยให้ใช้แยกฝั่งกันนะครับ ฝั่งหนึ่ง จะเป็นเอาไว้ขัดเวลาต้องเป็นพวกสีดำอะไรแบบนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ที่ไม่เลอะสีนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไปเลอะงานของเรานะครับ ตัวผ้าเนี่ยยิ่งเก่ายิ่งดีนะครับ ระยะเวลาในการใช้งานเนี่ยผืนหนึ่งผมใช้ประมาณปีหนึ่งนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัว roller นะครับ เอาไว้สำหรับเวลาที่เราทากาวแล้วเราใช้ตัว roller เนี่ย ทำให้มันเรียบยิ่งขึ้นนะครับ ถูๆอย่างเงี้ยนะครับ ต่อไปเป็นแผ่นรองตอกนะครับ มันจะมีความอยู่ตัวของมัน แล้วก็ความนิ่มของมันอยู่ในตัวนะครับ ไม่แข็งมากนะครับ ตัวเนื้อของมัน เอาไว้สำหรับรองเวลาเราใช้ส้อมตอกหรือว่าเราใช้ตัว เจาะรูนะครับ มันจะทำให้ปลายส้อมของเราเนี่ยไม่เสียหายนะครับ เวลาที่เราตอกส้อมทะลุลงไปนะครับ มันก็จะคล้ายๆกับแผ่นรองกรีดแหละครับ แต่ว่าถ้าเราตอกทะลุลงแผ่นรองกรีดเนี่ย แผ่นรองกรีดมันจะเป็นรูนะครับ แล้วเวลาที่เราใช้คัตเตอร์กรีดมาโดนรูเนี่ย เวลากรีดงานเรางานมันจะเบี้ยวนะครับ เพราะฉะนั้นไม่แนะนำให้ตอกลงแผ่นรองกรีดตรงๆนะครับ ให้ใช้แผ่นรองตอกจะดีกว่าครับ ต่อไปเป็นไม้ทำความสะอาดนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนท้องหนังนะครับ เอาไว้สำหรับทำความสะอาดพวกคัตเตอร์ พวกส้อม พวกอพวกนี้ได้นะครับ ส่วนที่เป็นเหล็กทั้งหลายนะครับทำความสะอาดได้ ใช้ร่วมกับก้อนเขียวเนี่ยนะครับ วิธีการใช้ก็ให้ใช้น้ำมันจักรนะครับ ทาลงไปก่อน ชโลมลงไปก่อนสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ใช้ตัวก้อนเขียวเนี่ยถูเร็วๆนะครับ แต่กดไม่แรงนะครับ ถูไปมาเร็วๆให้เกิดความร้อนนะครับ ให้ตัวยาของก้อนเขียวเนี่ยมันซึมลงไปตรงนี้นะครับ ต่อไปเป็นไม้สำหรับติดกระดาษทรายนะครับ ผมจะให้เป็นไม้เปล่าๆไปนะครับ ให้ทุกคนไปซื้อกระดาษทรายมานะครับ กระดาษทรายที่เราใช้เนี่ยจะเบอร์สองร้อย สามร้อยนะครับ แล้วก็สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อยนะครับ ให้เราไปซื้อกระดาษทรายพวกนี้มานะครับ แล้วก็ตัดแล้วก็ติดไว้นะครับ วิธีการติดก็ใช้กาวยางนะครับ ทาในส่วนของไม้นะครับ กับกระดาษทรายแล้วก็ติดเข้าด้วยกันนะครับ ต่อไปก็เป็นค้อนไม้นะครับ วิธีการใช้ค้อนของผมนะครับ ค้อนเนี่ยจะมีทั้งหมดสองด้านใช่ไหมครับ ด้านหนึ่งผมจะเอาหนังหนาๆเนี่ยมาติดไว้นะครับ เอาไว้สำหรับเวลาใช้กับพวกส้อมตอกพวกนี้นะครับ ส้อมก็จะได้ไม่เสียหายนะครับ แล้วก็ค้อนจะได้ไม่บิ่นนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ ผมจะเอากระดาษทรายนะครับ มาลบเหลี่ยมลบมุมพวกนี้นะครับ ให้มันเรียบๆให้มันเนียนๆนะครับ เอาไว้สำหรับเวลาที่เราเย็บงานเสร็จแล้วนะครับ ตอกเพื่อคลายด้ายนะครับ บนหนังเนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่ลบเหลี่ยมลบมุมนะครับ แล้วเรามาตอกเนี่ย มันจะทำให้หนังเป็นรอยได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นกาวยางนะครับ ยี่ห้อ Doc เอ็กซ์ หกหก เนี่ยนะครับ ต่อไปก็เป็นตัวทำความสะอาดกาวยางนะครับ มันจะเป็นยางๆแบบนี้นะครับ เวลาที่เราทากาวยางตัวนี้นะครับ แล้วมันเลอะนะครับ เราก็ใช้ตัวนี้นะครับ ในการถูออกนะครับ ต่อไปก็เป็นกาวขาวนะครับ ยี่ห้อมิตรช่างหนังนะครับ ต่อไปก็เป็นกาวขาวของญี่ปุ่นนะครับ เบอร์หกร้อยนะครับ ยี่ห้อคาร์บชา ตัวของผมเนี่ยจะเป็น ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับ ของที่ผมจัดให้เนี่ยจะเป็นตัว แปดสิบ มิลลิลิตร นะครับ เอาไว้สำหรับเวลาที่เราจบปลายด้าย กาวเบอร์หกร้อยเนี่ย เวลาเราทาแล้วเราประกบงานเข้าด้วยกัน มันจะทำให้งานออกมาแข็งๆหน่อยนะครับ ถ้างานไหนที่เราอยากให้มันแข็งๆหน่อยเนี่ย ก็ให้ใช้กาวเบอร์หกร้อยนะครับ แต่ว่าถ้าส่วนไหนที่เราไม่อยากให้มันแข็งมากเนี่ย ก็ให้ใช้กาวขาวธรรมดานะครับ ต่อไปเป็นกัมขัดขอบนะครับ ยี่ห้อคาบชานะครับ เนี่ยเขาเขียนว่า Clear and Smooth Burnishing Gum for Leather นะครับ เวลาที่เราขัดขอบหนังนะครับ มันจะมีเศษขนเล็กๆ ขึ้นอยู่ตามขอบหนังนะครับ ผมจะใช้กัมตัวนี้นะครับ ช่วยในการเก็บขนพวกนี้นะครับ ให้มันลงไป เราจะได้ขัดขอบได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เร็วขึ้นนะครับ สุดท้ายสำหรับชุดใหญ่นี้ก็เป็นโพนี่ที่จับหนัง เอาไว้สำหรับเวลาเย็บนะครับ เอางานใส่ตรงกลางแล้วก็ใช้มือเย็บนะครับ ตำแหน่งของโพนี่นี่เอาวางไว้บนโต๊ะนะครับ แล้วก็ใช้ C-clamp นะครับ ล็อกยึดติดกันไว้นะครับ เหตุผลที่ใช้ โพนี่ตัวนี้วางไว้บนโต๊ะนะครับ เพราะมันจะได้ระดับสายตาพอดีนะครับ ทำให้เวลาที่เราเย็บงานเนี่ยเราไม่ต้องก้มนะครับ ถ้าเราไปใช้ตัวโพนี่ที่อยู่ในระดับต่ำเนี่ย มันจะทำให้เราต้องก้มนะครับ เวลาที่เราเย็บงานนานๆเนี่ย มันจะทำให้เราปวดคอแล้วก็ปวดหลังได้นะครับ ผมก็เลยแนะนำให้ใช้ตัวโพนี่ตัวนี้นะครับ เวลาที่เราเย็บงานนานๆเนี่ย เราจะได้ไม่เจ็บหลังเจ็บคอนะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ตัวอื่นๆนะครับ ที่ผมใช้ในการทำกระเป๋าพื้นฐานสามแบบนี้เหมือนกันนะครับ แต่ผมไม่ได้จัดไว้ให้นะครับ เพราะผมคิดว่ามันอาจจะยังไม่จำเป็นมากสำหรับคอร์สพื้นฐานนะครับ แต่ถ้ามีมันก็ช่วยทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนะครับ ถ้าใครอยากได้อุปกรณ์พวกนี้ด้วยก็บอกผมได้นะครับ ก็จะมีที่ปอกริมนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ใบมีดนะครับ ไม้ทากาวขนาดเล็กนะครับ เอาไว้ทาสำหรับจุดที่มันเล็กๆนะครับ แล้วก็จะมี ซี เอ็ม ซี ครับ กระปุกเนี่ยจะไม่ได้หน้าตาแบบนี้นะครับ กระปุกเนี่ยจะคล้ายๆกับตัวกัมเนี่ยนะครับ ซี เอ็ม ซี เนี่ยจะมาเป็นผงนะครับ ไม่ใช่เหลวๆแบบนี้นะครับ เราต้องเอามาผสมกับน้ำอีกทีนะครับ สัดส่วนเนี่ยเขาก็จะมีบอกไว้ข้างๆนะครับ ว่าต้องใช้ผงกี่กรัม ต้องใช้น้ำกี่ซีซีนะครับ คุณสมบัติเนี่ยจะคล้ายๆกับกัมครับ ผมจะใช้ ซี เอ็ม ซี นะครับ ช่วยในการเก็บท้องหนังเนี่ยให้มันเรียบนะครับ มันจะช่วยเก็บขนพวกนี้ลงไปเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเราเอามาขัดขอบเนี่ย มันก็จะเงาสู้กับตัวกัมขัดขอบไม่ได้นะครับ ซี เอ็ม ซี เนี่ยมาเป็นผงแล้วเราต้องเอามาผสมน้ำใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ในปริมาณมากนะครับ เพราะว่าการเก็บท้องหนังเนี่ยเราต้องใช้พื้นที่ที่กว้างแล้วต้องใช้ปริมาณมาก ตัวกัมขัดขอบเนี่ยก็ใช้สำหรับในการเก็บท้องหนังให้เรียบได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเราเอามาใช้เนี่ยมันจะเปลืองมากๆเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือกระจกนะครับ กระจกเนี่ยก็ประโยชน์เยอะเหมือนกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเวลาที่เราใช้ที่ปอกริมนะครับ ที่ปอกริมเนี่ยถ้าใช้กับกระจกเนี่ยมันก็จะไม่กินเนื้อกระจกเข้าไปใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเราใช้กับ แผ่นรองกรีดเนี่ยที่ปอกริมใบมีดมันอาจจะไปกินกับแผ่นรองกรีดทำให้มันเป็นแหว่งๆได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ซี เอ็ม ซี นะครับ เวลาที่เราใช้ ซี เอ็ม ซี เนี่ยยกตัวอย่างท้องหนังแบบนี้นะครับ เราใช้ ซี เอ็ม ซี ทาลงไปใช่ไหมครับ แล้วเราก็ใช้สันพวกกระจกเนี่ยครับ ในการขูดทำให้มันเรียบนะครับ ซี เอ็ม ซี นี่ก็ต้องใช้คู่กับกระจกนะครับ แล้วก็ยังมีประโยชน์อีกหลายอย่างเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์ที่เหลือที่ต้องไปหาซื้อกันเองนะครับ ก็จะมีใบบรรทัดฟุตเหล็กนะครับ แล้วก็ตัวแผ่นรองกรีดนะครับ น้ำมันจักรนะครับ ตัวใบมีดคัตเตอร์นะครับ แบบนี้นะครับ เป็นใบมีดสีดำนะครับ ผม อ่ะใบมีดเนี้ยราคา แพ็คหนึ่งมันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับ อันนี้ผมซื้อมาจาก บี ทู เอส นะครับ แล้วก็ใบมีด อันเล็กนะครับ นี่ก็เป็นทั้งหมดของอุปกรณ์ชุดใหญ่นะครับ ในชุดนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ชุดกลางครับ ผมคำนึงเรื่องการใช้งานเป็นหลักนะครับ แต่ก็จะควบคุมราคาให้อยู่ในระดับกลางๆด้วยนะครับ อุปกรณ์ที่มีในชุดนี้ก็จะคล้ายๆกับชุดใหญ่นะครับ ขาดแต่เพียงตัวโพนี่ที่จับหนังนะครับ ในชุดนี้ไม่ได้ใส่ไว้ให้ แล้วก็มีเปลี่ยนอุปกรณ์ทั้งหมดสามอย่างครับ มาใช้เป็นอุปกรณ์ที่หาได้ในบ้านเราแทนนะครับ อย่างแรกก็จะมีแผ่นยางเช็ดกาวนะครับ เปลี่ยนจากตัวนี้นะครับ เป็นตัวนี้แทนนะครับ ก็จะใช้งานพอได้เหมือนกันนะครับ ตัวต่อไปก็เป็นขี้ผึ้งครับ เปลี่ยนมาใช้เป็นตัวนี้แทนนะครับ จากของญี่ปุ่นนี้มาเป็นตัวนี้แทนนะครับ จะได้เยอะกว่าหน่อยราคาถูก แต่ว่าตัวเนื้อขี้ผึ้งเนี่ยของญี่ปุ่นมันจะเกาะได้ได้ดีกว่านะครับ แต่ตัวนี้ก็พอใช้ได้เหมือนกันครับ อีกตัวที่เปลี่ยนก็คือตัว divider นะครับ เปลี่ยนจากตัวญี่ปุ่นตัวนี้นะครับ มาเป็นเป็นตัวนี้แทนนะครับ ตัวนี้นะครับ ขาของมันเนี่ยสองฝั่งมันจะเท่ากันนะครับ ปกติแล้วเวลาใช้งานของญี่ปุ่นเนี่ยให้เราจับตรงๆแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่เพราะว่าของญี่ปุ่นเนี่ยขาหนึ่งมันจะยาวกว่ามันจะเกี่ยวได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้เวลาเราใช้เราต้องเอียงสักนิดนึงนะครับ ไม่งั้นมันจะตกขอบนะครับ ก็พอใช้ได้เหมือนกันนะครับ อุปกรณ์ที่ไม่มีในชุดกลางก็คือตัวโพนี่ที่จับหนังนะครับ ลองไปหาดูตามร้านที่เขาขายอุปกรณ์เครื่องหนังนะครับ ตัวโพนี่ที่ขายในบ้านเราเนี่ยราคาทั่วไปจะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยถึงแปดร้อย บาทนะครับ นอกเหนือจากนั้นที่ต้องเตรียมเองก็มีแผ่นรองกรีดนะครับ ไม้บรรทัด น้ำมันจักร แล้วก็ใบคัตเตอร์สองขนาดนะครับ ในชุดนี้ก็จะเป็นชุดเล็กนะครับ ผมจะคำนึงถึงความจำเป็นแล้วก็ราคาเป็นหลักนะครับ จะมีอุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้ในการทำงานเครื่องหนังทั้งหมดอยู่นะครับ อุปกรณ์บางตัวที่ผมตัดออกไปไม่มีเหมือนชุดก่อนหน้านี้นะครับ ก็อาจจะทำให้ความสะดวกในการทำงานลดลงนะครับ แต่อุปกรณ์ที่เหลือก็ยังทำได้อยู่ครับ อาจจะใช้บางตัวทดแทนกันไปก่อน เพื่อเป็นการฝึกฝนในเบื้องต้นนะครับ อุปกรณ์ที่เปลี่ยนไปในชุดนี้ก็จะมีชุดซ่อมสองมิลนะครับ ชุดซ่อมสองมิลนี่เปลี่ยนจากของญี่ปุ่นเป็นของที่หาได้ในบ้านเราแทนนะครับ ตัวซ่อมในชุดนี้ก็จะมีสี่ตัวนะครับ มีหนึ่งขา สองขา สี่ขา หกขาครับ ตัวขาของซ่อมเนี่ยเขาจะเขียนว่าสี่มิลนะครับ คือแต่ละยี่ห้อเนี่ยเขาจะวัดไม่เหมือนกันนะครับ เขาวัดจากส่วนปลายแหลมของขาหนึ่งนะครับ ไปถึงระยะปลายแหลมอีกขาหนึ่งนะครับ ตัวนี้เขาเลยเขียนกำกับไว้ว่าสี่มิลนะครับ แต่ของญี่ปุ่นยี่ห้อคาร์ฟชาตัวเนี้ยนะครับ เขาจะคำนวณจากขนาดของขานะครับ แล้วก็ระยะห่างระหว่างขานะครับ ตัวเนี้ยขนาดของขาคือสองมิล ระยะระหว่างขาเนี่ยสองมิลนะครับ เขาเลยเขียนกำกับตัวนี้ไว้ว่าเป็นตัวสองมิลนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มันก็คือขนาดเดียวกับที่บางยี่ห้อที่เขาเขียนว่าสี่มิลนะครับ ระยะมันจะเท่ากันนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์ที่ไม่มีในชุดนี้นะครับ ก็จะมีตัวตีเส้นนะครับ ตัวตีเส้นเนี่ยให้เราใช้ตัวนี้แทนนะครับ ใช้หัวของมันนะครับสำหรับตีเส้นสำหรับเย็บนะครับ ฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นระยะสองมิลลิเมตรนะครับ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นสามมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นห้ามิลลิเมตรนะครับ เวลาเราตีเส้นสำหรับเย็บเนี่ยเราใช้ตัวนี้แทนไปก่อนได้ครับ แต่ก็อาจจะตียากสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีตัดออกไปคือคัตเตอร์นะครับสองขนาด แว็กซ์สำหรับขัดขอบยี่ห้อโคลัมบัสนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีในชุดนี้เหมือนกันนะครับ ให้ใช้ตัวขี้ผึ้งตัวนี้แทนไปก่อนในเบื้องต้นนะครับ ก็พอใช้ได้นะครับ มันจะออกมาดูด้านๆหน่อยนะครับ ไม่เงาเหมือนยี่ห้อโคลัมบัสนะครับ อีกตัวที่ตัดออกไปก็คือกาวขาวยี่ห้อคาร์ฟชาเบอร์หกร้อยเนี่ยนะครับ ให้ใช้กาวขาวของมิตรช่างหนังตัวเดียวไปก่อนนะครับ แล้วก็ไม่มีตัวโพนี่ที่จับหนังนะครับ เหมือนกับชุดกลางนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องไปหาซื้อเองเหมือนกันทุกชุดนะครับ ก็จะมีแผ่นรองกรีด ไม้บรรทัด น้ำมันจักร แล้วก็ใบคัตเตอร์สองขนาดนะครับ อุปกรณ์ในชุดเล็กทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับ สมาชิกทุกคนก็ลองพิจารณาดูนะครับ ว่าอยากได้เป็นอุปกรณ์ชุดไหน